โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ HobbitBike วิภาวดี สี่สิบสองงามวงศ์วานห้าสี่นะครับ คันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อเนื่องกันเลยเมื่อกี้ อาร์ หก ไปเรียบร้อย ตอนนี้จะเป็น GSX-S เจ็ดร้อยห้าสิบ โลมาน้อยปีคศ สองพันสิบเก้า นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ เป็นรถ ฟรีดาวน์ของแถมเพียบเลย ต้องบอกว่าคันนี้ เปิดราคาเลยนะครับสำหรับราคาเงินสดเนี่ยขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าคุณอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราฟรีดาวน์ให้คุณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือดาวน์ศูนย์บาทเลยนะครับ ผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทเป็นระยะเวลา ห้า ปี ไม่ถึง ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นคนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกได้เลยนะครับผมเงินเดือนเอ่อเงินดาวน์เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าคุณไม่มีประวัติผ่อน ไม่เคยผ่อนไม่เคยอะไรเลย ขอแค่มีหน้าร้านเดือน statement หก เดือน แล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรไม่ติดแท็กซิ่งคุณรับรถคันนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่ ค้าขายอิสระอาชีพส่วนตัว ออกรถยังไงบ้าง ค้าขายอิสระอาชีพส่วนตัวขอ เอ่อมีหน้าร้านชัดเจน อาชีพอิสระส่วนตัวขอมีหน้าร้านมี statement เอ่อเงินเดือน สาม เท่านะครับ ก็คือ หมื่นห้าพัน บาทบวก ซึ่งคนที่เปิดหน้าร้านอะไรเงี้ยเงินเดือนมันเกินอยู่แล้วแหละ ก็คือสามารถออกรถ GSX-S เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้เลย รถคันนี้วิ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับสำหรับ คนที่ เอ่อทำงานประจำ เงินเดือนขอ หมื่นห้าพัน บาทบวกเหมือนกันนะครับ อายุงาน สาม เดือนบวกเอ่ออายุ ยี่สิบเอ็ด บวกขึ้นไปนะครับผมไม่ติดแท็กซิ่งไม่ติดบูโรไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับผมโอเค คันนี้เอ่อเป็น GSX-S เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นรถที่มีส่วนสูงค่อนข้าง สูงนิดนึง และค่อนข้างมีน้ำหนักอาจจะหนักนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าการขับขี่ง่ายเนี่ยบวกกับ balance ตัวรถสูง น้ำหนักเยอะ มันขี่ง่ายหรือเปล่า ต้องบอกว่ามันขี่ง่ายมากสำหรับท่านที่เคยขี่ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ซี บี อาร์ สามร้อย หรือว่าเป็นอ่ะง่ายๆเลยนะ คุณขับ Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น คุณโดดมาขับตัวนี้คุณขับได้เลย ต้องบอกว่ารถมันมีเอ่อความเป็น เอ่อ friendly สำหรับ new user มากๆเลยครับ คือมันไม่ได้กระโชกโฮกฮากเหมือนกับ วี โฟร์ มันไม่ได้กระโชกโฮกฮากเหมือน อาร์ หก มันไม่ได้ก้มต่ำมันไม่ได้มีวงเลี้ยวแคบแบบ อาร์ หก ทุกอย่างเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เลย ใครที่ซื้อคันนี้ไปแล้วเนี่ย สามารถขับมันยาวๆได้เลยจนลูกบวชไปเลยก็คือไม่ต้องไม่ต้องอัพซีซีเป็นใหญ่กว่านี้แล้ว คุณสามารถพอใจในรถ เจ็ดร้อยห้าสิบ คันนี้ได้ด้วยความที่รอบต้น รอบกลางค่อนข้างมาหนัก แต่รอบปลายก็ต้องบอกว่ามันก็จะตันๆนิดนึง มันก็จะไม่เหมือนกับ อาร์ หก ที่รอบปลายมันสูงเลย แต่ว่ารอบต้นอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะที่จะมาอืดๆหน่อยสำหรับ อาร์ หก แล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับ ก็คันนี้ เรา service อะไรให้บ้างหลายอย่างเลยนะครับ ออกรถฟรีดาวน์เดี๋ยวเราบอกด้วยว่าเรามีแถมอะไรบ้างนะคันนี้บอกเลยว่าแถมให้หนักๆจุกๆเลย คืออย่างแรกน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ ก็ ลูกค้าสามารถเลือกน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นอะไร อย่างที่สองซีลโช้ค สองหมื่นเจ็ดพัน โล ถ้าลูกค้าเอาไปพี่ตั้มสวัสดีครับ ถ้าลูกค้าไปซีลโช้คเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะมันรั่วแน่ผมเปลี่ยนให้เลยซีลโช้คหน้าคู่หนึ่งนะครับน้ำมันเบรกหน้า น้ำมันเบรกหลังเปลี่ยนให้ใหม่เป็นเบอร์ dot ห้าจุดหนึ่ง จริงๆ dot สี่ก็เพียงพอแล้วแต่ว่าเมืองไทยมันเป็นอากาศร้อนไงแล้วตอนนี้สี่สิบเอ็ดองศานะครับยืนพื้นอ่ะ ห้าจุดหนึ่ง ใช้ยาวๆไปเลยมีอะไรอีกอ่ะหัวเทียนอีกสี่หัวเปลี่ยนให้ใหม่ เอ็น จี เค Iridium แล้วก็ของแถมคันนี้คือถ้าสมมุติว่าท่านมาออกรถจบที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ของแถมท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเอาเป็นท่อแต่งเป็นท่อไทยนะอาคาไม่ไหวนะแพงไป <laughs> ขอเป็นท่อไทยนะครับเป็นท่อกระป๋องหรืออะไรคุณไปดูมาเดี๋ยวผมจะแถมให้แต่ต้องไม่แพงมากแถมท่อ อย่างที่สอง ถ้าคุณไม่เอาท่อพี่ผมไม่เอาท่อผมอยากได้พวกหมวกกันน็อกถุงมือ แถม เค วาย ที ไปเลยใบหนึ่งหรือคุณจะเอาแบรนด์อะไรก็ได้ขอแค่ไม่เกิน สี่พัน บาทเดี๋ยวผมพาไปซื้อที่ Hachi Rider Shop ที่เอ่อแถวแถววัดเสมียนนารีนะครับท่านสามารถเลือกลายได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นลายให้ดูใน ใน Facebook นี่เลยนะครับในวิดีโอนี้เลยผมจะเลือกลายให้ดูเลือกได้เลยหรือท่านใดอยากได้ของแถมอื่นๆพี่ครับผมไม่เอาอะไรเลยขอผ่อนให้ผมก่อนเดือนนึงผมก็จัดให้ได้ ห้าพัน บาทไม่มีปัญหาเราสามารถเข้ามาที่จะพูดคุยได้ว่าคุณอยากได้ของแถมอะไรอยากได้ให้ผม service อะไรเพิ่มเติมสามารถ adapt กันได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับออกรถจบศูนย์บาทผ่อน สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทห้าปีจบแค่นั้นเองนะครับออกได้ทั้งอิสระส่วนตัวหรือคนที่เงินเดือน ทำงานอิสระทำงานเป็นพนักงานบริษัทออกได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะ พาคร่อมให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังอยากได้ฟังเสียงให้ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวพาคร่อมนะครับอ่าไมล์สองหมื่นเจ็ดพันนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงไฟเครื่องโชว์มันเป็นไฟเออ เอฟ หนึ่ง ก็น่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าเป็นเออ โอ ทู sensor เดี๋ยวจะแก้ให้ก่อนส่งมอบนะครับผมโอเคโดยรวมแล้วขับไม่มีปัญหาอะไรขับกลับมาจาก อ่างทองนะครับแป๊บเดียวหนึ่งร้อยหกสิบแล้ว อ่ารถจะเป็นท่อเดิมเสียงจะเงียบมากสำหรับใครที่ชอบท่อเดิม ขับได้ไม่รบกวนผู้อื่นเวลาคุณขับเข้าหมู่บ้านคนเยอะไม่รบกวนเลยแต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นท่อกระป๋องปุ๊บ มันจะเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือเสียงมันจะดังมากๆนะครับผมเป็นประมาณนี้รถหนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้าเบาะสูงแปดร้อยยี่สิบมิลอ่าเดี๋ยวผมจะคล่อมให้ดูก่อนว่า ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนอ่ะขับคล่อมแล้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะเอาลงให้ โอเค นะครับผมมาคล่อมกันเลย โอเค ปึ๊บ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ นี่คือส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร รถค่อนข้างเบานะเวลาขับอ่ะหรือเวลาซอกแซกอ่ะเราไม่ได้เอาลงสองขาแบบนี้ เวลาซอกแซกคุณก็จะมีการลงแค่ข้างเดียวก็พอเห็นป่ะลงข้างซ้ายแบบนี้ ลงข้างขวาแบบนี้อ่ะเป็นประมาณนี้อันนี้เปิดไฟขอทางให้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองท่าทางขับขี่ position ที่ไม่ได้ก้มเหมือน อาร์ หก แบบนี้ไม่ได้ก้มเหมือน อาร์ วัน ขนาดนี้แต่นี่คือรถ Naked Bike ที่ให้การขับขี่ได้ทุกวันคุณเอา อาร์ หก ไปคุณเอา วี โฟร์ ไป คุณขับได้แค่เสาร์อาทิตย์ ในเมืองรถติดๆเวลา prime time คุณเอาไปไม่ได้แน่ แต่ถ้าคุณนี้คุณขับไม่ได้ทุกวันเป็น everyday street use daily use ได้หมด เป็นประมาณนี้ท่อเดิม มันก็มีลั่นบ้างนะ อ่า เป็นประมาณนี้ เกียร์หนึ่งออกตัว แค่ปล่อยคลัตช์ก็ไหลแล้ว เป็นประมาณนี้ อ่าเบาะจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจ รถคันนี้ สามารถเข้ามาดูได้ที่วิภาวดี สิบสอง งามวงวาน ห้าสิบสี่ หรือทักแชทมาที่ Facebook ของผมได้ หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ add ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ กรณี add ไลน์ไม่เจอช่องแรก ลอง add ช่องขวาดูแล้วกดเพิ่มเพื่อน ถ้าไม่เจออะไรทั้งนั้น โทรหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ add ไลน์ไปหาคุณได้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้เข้ามาดูได้นะครับ รถอยู่กรุงเทพท่านสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ทุกจังหวัดยกเว้น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้จัดไม่ได้เลย ไม่มีเจ้าหน้าที่กล้าวิ่งเข้าไปนะครับ ผมก็ขอเป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ผมเข้ามาดูได้ GSX-S เจ็ดร้อยห้าสิบ ท่อเดี๋ยวแถมให้ใหม่เลย ถ้าไม่ดังลั่นพอ อยากได้ท่อกระป๋อง A อง เอ อาร์ อะไรก๊อปเกิบจัดมาให้ ไดวงไดโวบอกเลยเดี๋ยวหาสรรหามาให้เอาให้ลั่นกว่านี้สิบเท่า อันนี้เป็นแค่prototype เป็นแค่คลิปมาให้ท่านดูก่อนส่วนเรื่อง การ รถที่ร้านทำไมเอามาแล้วรถมันเงาจัง ก็บอกว่ารถคันนี้ที่ซื้อมาที่ร้านเนี่ยเราล้างเองทุกคันนะครับ ผลิตภัณฑ์ใช้ของเมกไวอีกแล้วเมกไว เวลาล้างเนี่ยเราจะมีการล้างทั้งหมด สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือการล้างสีนะครับ ก็เป็นการฉีดน้ำลงไป ฉีดสเปรย์โฟมเมกไวโกคลาสเข้าไป พอเสร็จแล้วเราก็จะทำการล้างพวกฝุ่นพวกอะไรออก เสร็จแล้วเราก็จะเอาเมกไวเคลือบสีเคลือบเข้าไปรอบสุดท้ายพอเช็ดแห้งหมดแล้ว เราจะทำการเอาซิลิโคนสเปรย์ของบอสนี่ฉีดตามพลาสติก ฉีดตามเหล็ก ฉีดตามอลูมิเนียม ฉีดตามเครื่องยนต์ หลังจากฉีดฉีดเสร็จ รถนอนในห้องแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้สเปรย์หลาย ๆ อย่างเนี่ย มันซึมเข้าไปนะครับทำให้รถดูใหม่ตลอดเวลา รถที่ร้านที่เรารับมาทุกคันเนี่ย ต้องบอกว่าเราดูแลตั้งแต่ การซื้อเข้ามา ไปดูด้วยตาตัวเอง ไม่มีการคุยกับลูกค้าเสร็จให้รถยกไปรับเลยไม่มี เราต้องไปลองขี่ test ไปลองดูพัดลมหม้อน้ำทำงานหรือยัง ไปดู stopper ซ้ายขวาไปดูระบบอะไรนะ ระบบน้ำหล่อเย็นน้ำมันเครื่องมันมาตรฐานหรือเปล่า ทุกอย่างของเหลวอะไรเงี้ยต้องไปดูหมดพอได้แล้วเราก็ทำการขับกลับมาเพื่อทดสอบสมรรถนะนะครับ แล้วก็เอามารีวิวเอามาล้างเอามา service เอามา blah blah ให้ลูกค้าได้มาเลือกชม วันนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรถ GSX-S เจ็ดร้อยห้าสิบ คันนี้ ก็เดี๋ยวทิ้งรีวิวไว้เท่านี้ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ